ปิดตัวเพลงอ่ะเปิดทำไมเปิดทั้งวันแล้ว
ทำไมเพลงอ่ะโอ
โอ้
กำลังมันๆเลย
ทำอะไรครับ
ต่อครับต่อ
ฮะ จะตัดสั้นต่อป่ะ
ยาวตัดสั้นต่อ
ไม่พอซื้อใหม่
อืม
ใครซื้ออะ
แก่
โอ้
สามช่าง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ สีเก่านอกเลยป่ะนี่ ฮะช่าง
ครับสีเดิม
อ๋อสีเดิมคือสวยแท้ ไม่มีถลอกเลยเนี่ย โอ้ โอ้กันชนก็สวย โอ้โห
ในกด
โอ้ ไฟก็สวย สวยหมดเลย โอ้ดู ขาอ้วน อันนี้น่าจะเป็นเหล็กชุบหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่สิบน็อต ห้าสาม คันนี้ไปไหนช่างโอ
ครับ
คันนี้ไปทางไหน
รถพี่อ้ำ
ฮะ
รถพี่อ้ำ
อ๋อนี่เครื่อง เอ โอ เหรอ
ครับผม
อุ้ยนี่เลยที่ ตามหาอยู่เนี่ย โอ้ อันนี้อะไรช็อปเบรกเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ เนี่ย
ครับผม
ช็อปไอเสียใช่ไหม
นี่ไอเสียอยู่ฝั่งไหนอ่ะนี่ฝั่ง
เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ เชียวช่างโอนี่อะไร
ไม่รู้ครับ
เอ๊ะมันเหมือนเป็นวาล์วเปิดปิดเนี่ย อืมใครรู้ตอบหน่อยครับ นี่ เอ โอ ครับนี่ เครื่องตัวประหยัดเลย เกียร์อะไรนี่
เกียร์สมูท
สมูท โอ้นี่ นี่หัวลากมันต้องใช้เครื่องตัวนี้แหละ เอ โอ เก้า ซี สาม สี่ สี่ โอ้เป็นสิบล้อเด้ โอ้ สิบล้อเพลาเดียวด้วยนี่ เพลาเดียว พวกนี้
มันไม่ไปเลย
พวกนี้ต้องรถล่องนะ เพลาเดียว ถึงไหนแล้ว
ไฟท้ายคันเนี่ย
เอ้าช่างโอ้ยลมรั่วเลย
ครับล้มรั่ว
ยางรั่วเนี่ย
ล้มล้มไม่ใช่ยาง
<laughs>
ไฟท้าย
ฮะ
เก่านอกคู่สามหมื่นกว่า
ไหน ไหน
ไปดู
ไหน เอามาดูดิ
อยู่ข้างในนะครับ
ฮะ
ก็สวยเลยรถ
อันนี้ดัดเสร็จแล้วเหรอ ฮะ เนี่ย โอ้ดัดเสร็จแล้วเด้นี่
เล็กบอกนะเอา เล็กบอกคู่สามหมื่นกว่านะเขาหน่อย
มั่ว
เอาจะมาพูดทำไม
เชื่อหรอก
ที่เห็นพี่จะร้องแบบอยากได้อ่ะ
สามหมื่น
อ่าคู่ละสามหมื่น
ความ
ความทำไมแล้วพี่ดูลายก่อนเนี่ยความทำไมแล้วเหนียวคู่สามหมื่นกว่านี่
โอ
เนี่ยคู่สามหมื่นกว่าสวยไหมล่ะ
้ นี่นะ
เออคู่สามหมื่นกว่าเก่านอกนะถ้าสั่งซื้อ
ถ้าสั่งจากญี่ปุ่นสามหมื่น
สามหมื่นกว่า
แล้วถ้าซื้ออยู่ไทยล่ะ
มีแล้วมือไทยเนี่ย
หืม
แต่นี่มันติดรถมา
อันนี้ติดรถมา
ใช่
อู้
ของนอก <laughs> สวยไหม
ได้มาอันเดียวเหรอ
เออคู่มันอยู่ตรงไหน
ติดรถมาอีก
เออ
อู้
สวยดีไฟเนี่ย จกไปอ่ะ
เอ้าทำไมเขาอู้ยังใส่มาเนาะบางที ถ้าคนเขาจะเอาอ่ะเขาก็เอาได้นะเนี่ย
เอาเขาถ่ายรูปส่งให้มันมีครบก็ต้องส่งมาครบใช่ไหมล่ะมันประมูลใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ไหม อืมเนาะ
แล้วเขามาขายเขาก็โทรไปถามทางนู้นเลยไม่มาไม่ครบ
เออ อ๋อ
สวยเนี่ยชอบเลย
ได้มาคันไหน
คันไหนไม่รู้จำไม่ได้ สวยเนาะ
สวย
แต่ซีเล็กบอกกับสามหมื่นกว่า
อืม นี่ห้องเก็บอะไรเนี่ย
เก็บอะไรซ้ำพลก
อะไร
นี่กับเก่านอก
นี่นะ
อืมนี่เก่านอก
อืม ใครนอนห้องนี้นี่
พี่แก้วพวกพี่แก้วพวกช่าง
มายังช่างแก้วอ่ะ
มาแล้วทำงาน
นี่ดูป้ายทะเบียนเขาอันนี้สวยมากเลย
มีไฟในตัว
ขายไหมนี่
มันไม่ขายหรอกใส่รถรองเขา
โอ้ ดูใช้รถยังไงดูกันชนดู โอ้โห
นี่อะไรแต่งเยอะ
ฮะ อันนี้ อืม สีสวยซะด้วยนะเนี่ย
ขัดสีหน่อยสวยเลย
เออไม่ต้องทำสีใหม่เลย เอ โอ อีกเนาะ อันนี้ล่ะ
ใช่ปะ สายันซาว
สายันซาว
นี่ไง ของสายันซาว
แล้วคันนี้ล่ะ
ไม่รู้ของใคร เนี่ยสายันซาว
เนี่ย สีดำ
ครับรอแค่น้ำมันก็สตาร์ทเครื่อง
เนี่ย เฮ้ยสีเกือบเหมือนกันเลยดิ ฮะ
พอมันทึบหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้
แต่นี่มันด้าน
ส่ง หนองบัว
ๆน้องบัว
ไกลกว่าเดิม
ขับไปทรงเลยเหรอ
ใช่ นี่เนี่ยแต่เนี่ยไหมเป็นนี่
อืมอันนี้มาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ดู
นี่เก่านอกสวยดีแต่ของไทยมันจะย่นใช่ไหม
ของเก่านอกเลยเนี่ยสวย
มันคนละอย่างเลยเนาะ หลอดไฟออกดำๆหน่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ของโรงงานเนาะ
ของไทยนี่นะติดมาอย่างนี้เลย
อันนี้ ฮะ
เอ้ยไม่ของนอกติดมา
ของนอกที่เขาแต่งที่นอกเลยใช่ไหม
ใช่
อืม น่ะของ ถ้าเดิมๆยังต้องอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย
นี่เดิมๆๆหน่อยนี่เดิมๆ
เนี่ยเดิมๆ
เปิดเพลงฟังหน่อยว่าเอ๊ะเปิดเพลงดังหน่อย ใส่
โอ้หายไปไหนมาช่างเอกสวัสดีครับ โอ้หายหน้าหายตาไปไหนฮะ
หน้าขนาดหล่อขึ้น
มาก็ไม่เคยเจอเลย
โอ้เขาทำสีอยู่
ได้เมียใหม่เหรอ
พักผ่อน
ฮะ
พักผ่อน
พักผ่อน
อืมพักผ่อนอยู่ฝั่งลาวนู่น
เฮ้ย
ขับมาดำเจ้าเกียดเลยเหมือน
ไปดูฝั่งนู้นกัน นี่อันนี้ก็ เอ โอ นะ เนี่ย เอ โอ เก้าสี่ เอ๊ะมันมากับสิบล้อเด้นี่ เอ โอ เก้าสี่ นี่ <coughs> มากับสิบล้อเปล่าเดียว โดยโดยโดย สวัสดีครับช่างแก้ว โอ้ย
สวัสดีครับ
<laughs> ไหวสวยอีกแล้วไปลาว ทำไมกลับบ่อยเทะ
อ่ะ
นะไปหาเมียเหรอ
ไปถวายพระป่า เห็นไหม
<laughs> ฮะลาวมีผ้าป่าด้วยเหรอ
เอา
ฮะ
ลาวพุทธนี่
อ้าว
นี่นี่จะให้ดูไปถวายพระป่ามา
ไหน
นี่
โอ้ยลาวยังมีผ้าป่าเลย
พูดพูดยังไงอะ
ลาวลาวนับถือศาสนาอะไรนะ ฮะ ศาสนาลาวมีไหม
คริสศาสนาคริสต์ <laughs> เอ
<laughs> ฮะ
อถามงี้หมายความว่าไงวะเนี่ย
เอา
<laughs> จะหาเรื่องก็ว่ามา
ผมไม่ใช่คนเอเชียเลย
เออ
อืม
ศาสนาคริสต์นี่
ไหน
เออ อะไรวะ
กฐินมีไหมลาวกฐินมีไหม
ฮะ
กฐินมีไหม
มีเยอะแยะไป กินไม่หวานกินไม่หวานไม่ไหว
ยอดยอดกฐินเนาะ
<laughs> ไม่มีแต่หอยนางรมไม่มี
<laughs> โอ
เออถ้ามีหอยนางรมนี่เหมาะเลย
้ หอยนางรมต้องไปทะเลครับ
เออ
เออ
กฐินน่ะมีเยอะแยะไปหมดเลย
อืมครับ โอ้โห ไหนมันหายากเนี่ย
นี่ อะไร
โอ้โอ้ อะไรผ้าขนหนูนะนะผ้าขนหนูขาวๆนะนะ โอ
อยู่วัดอยู่วัดอยู่วัด้
ยไม่ใช่วัดแล้วเนี่ยน่ะ
ก็ไหนกับพระสวดนี่
พระสวดที่ไหนนุ่งผ้าขนหนูสีขาวน่ะ เอ
อะไรจ้าอยู่วัดอยู่
้ย นี่ ยอดเลยซื้อกินเหรอ
เปล่าไปซื้อกินอ่ะ
ไหน ไหน
อยู่วัดจ้า
ว้า โอ้
ถวายจะถวายกฐินอยู่เนี่ย
อันนี้มัน TikTok แล้วเนี่ย โอ้ย ผู้สาวลาวสวย
สวยป่ะ
อืม
สวยป่ะนี่สวยไหม
ขาวจั๊วะเลย สวย อู้
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม ไหนชายใหญ่ไปไหน
อยู่ข้างในครับ
เขียนโปรแกรมอยู่
โปรแกรมอยู่
อืม โอ้ประกอบแล้วนี่ดำนี่คันนี้นะ
ก่อนละ
โอ้ ไวจัด อึบ โอ้ อืม เอ๊ะทำไมคันนี้เหมือนสั้นๆวะ ฮะ ช่าง เอ้าชายใหญ่สวัสดีครับเสร็จยังเนี่ย
ท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่ครับ
โอ้ รำอีกแล้วไม่เสร็จสักทีเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อ่า เอ้านี่อะไรนี่
เฟรมท้าย
เฟรมท้าย
ใช่
โอ้
จัดให้งามครับ ของเก่ามันเละ
อันนี้เอาแบบตามของเก่าเลยใช่ไหมนี่ นายกมาเทียบดูหน่อยดิ โอ
เทียบ้ไม่ได้
ย
ใครจะทำให้ได้เหมือนเนาะ
ฮะ อ๋อ <laughs> อันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่
ครับผม ครับผม
เออเว้ย
อดีตและปัจจุบัน
ใช้ได้ใช้ได้ อ้าวอันนี้มันรูกลมเลยนะไม่ใช่รูกลมนั่นน่ะ
ไหน
เออ อันนี้มันรูแบบ
ไม่กลม
กลมไหม
ไม่กลมพี่มันนิดนึงตรงเนี้ยอันนี้นิดนึงครับนี่เห็นไหมคุณดูดี
เออ ใช่ไหม เออเนาะใช่ใช่ใช่ เออ นี่ดู ดูเมื่อกี้เหมือนสั้นแต่ดูไปดูมาเออน่าจะไม่สั้นครับ ยาวอยู่ เปลี่ยนช่างแล้วตอนนี้เปลี่ยนช่างขึ้นกระบะแล้ว สวัสดีครับช่าง ช่างมาจากไหนเนี่ย
อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ บ้านถาวรเนี่ย
โอ้วันถาวรเนี่ยนะ
ครับ
โอ้แล้วแต่ก่อนอยู่ไหนนี่
แต่ก่อนไปทั่ว
อ้าว
ทั่วราชอาณาจักรมีงาน
ให้แต่เขาจ้างไปหมด
ใช่
อู้ อันนี้มาอยู่ประจำเลยไหมนี่
ก่อนที่จะมาอยู่บ้านนี่ก็ไปอยู่โรงกลั่นไทยออยล์มา
ฮะ
โรงกลั่นไทยออยล์
ลงกลานไทยออย
ใช่โรงกลั่นน้ำมันน่ะ
อ๋อไปทำอะไรครับอยู่นู่น
บ้านแหลมอ่ะเชื่อมถังกระป๋อง
เชื่อมถัง
ถังใส่น้ำมันอ่ะ
ถังใส่น้ำมันหูอันตรายนะเชื่อมถังใส่น้ำมันเนาะระเบิด
ไม่เขาถังทำใหม่
อ๋อถังทำไม
ใช่
โอ้
เขาขยายลายใหม่ไง
ครับ
ไทยออยล์อะไทยออยล์ขยายลายใหม่
อ๋อ โอ้อันนี้ช่างขึ้นคนเดียวเลยเหรอ
นี่แหละสามสี่คนห้าคนบางที
อ๋อ โอ้ ลูกนี้น่าจะเป็นลูกแรกหรือเปล่าที่ชายใหญ่ตัด ชิ้นส่วน แต่ฝานี่น่าจะสั่งมาหรือเปล่า เสาเก้าสิบหรือเปล่าเนี่ย ระแนงสาม ไปดู ช่างเอกทำสีหน่อยครับ ทำสีคันไหนครับช่างเอก
มานู้นเลย หกล้อ
ไฮเทคเหรอ โอ้นี่ ตีน้อย อู้คันนี้หน้าเละหมดเลย โอ้พ่นเกาะเหล็กครับ อันนี้ไม่มี ไม่มีเสาอะไม่มีก้างปลา หายไปนานเลยช่างเอ็ก เพิ่งจะมาเนี่ย ร้อยเก้าห้า รู้สึกกลับเบาะกลับลาวดิบ่อยๆต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยโอ้ยเจ้ย โอ้ อันนี้ทำอะไรทำไมต้องใช้เนี่ยทำไมไม่ใช้เครื่องตรงเครื่องตัดเครื่องพับ อ่าเฮ้ย เริ่มอีกแล้วเริ่มแสดงอีกแล้ว เห็นกล้องไม่ได้ครับแสดงให้ดูอีกแล้ว นี่ ตัดทั้งวันครับ ช่างเอ็กเนี่ยฝึก ฝึกตัดฝึกตัด เนี่ยฝึกตัด
นี่จะตัดเป็นชื่อดินด่วนได้ไหมนี่
อะไร
ฮะ
ทำอะไร
อ๋อตัดเศษมันทิ้ง
อ๋อตัดเศษทิ้งอ๋อเราคือเลื่อนมือเอาได้เลย เอายังไม่ขาดเลยนะนะ อืม
ขอเขาดีๆนี่ค่ะ
อืม อ๋อคือคือเราใช้มือเลื่อนตัดได้เลยนะ เนี่ย
นี่ชาเพะไง
เอาเล็งให้มันตรงๆวะเออ มันลงอีกได้ไหมเนี่ย หัว โอ้นี่ตัดเป็นแหวน
ใช่
โอ้ไม่ต้องไปซื้อแหวนเลยเนาะ
ไม่ต้องซื้อแหวนเลย
โอ้ยเนาะ
เอาไปให้ครูนินใส่สักวงสองวงไหมเนี่ย
<laughs> เออ นี่ดู โอ้โอเค ร้านอะไรแถวนี้ไม่ได้กินชาใหญ่แล้ว
เอาดาวไปติด
<laughs> แหวนก็ตัดเอง
นะโมเอาดาวไปติดติดบาร์ก็ได้เนี่ย
<laughs> ฮะ เออ นี่มีตัดดาวอีก
เออ
โอ้ขายขายดาวแถวนี้ไม่ได้กินอีกแล้ว โอ้ อืม ใครจะ ต่อกระบะดำก็มาครับ ไม่รู้ลูกเท่าไหร่เนี่ยประมาณเนี้ย นี่มาดู ใส่บูทให้ด้วยตรงนี้กันน้ำเข้านะครับ ยอดเลยคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับผม